น้ำส้มสายชูในญี่ปุ่นเนี่ยไม่ใช่แค่เครื่องปรุงนะ แต่เขาใช้เป็นเคล็ดลับความงามของเขาด้วย เพราะว่ากรดอะซิติกในน้ำส้มสายชูนอกจากจะดูแลในเรื่องของระดับน้ำตาลและคอเลสเตอรอลแล้วนะคะ เขายังสามารถที่จะดูแลในเรื่องของระบบลำไส้ที่อาจจะทำให้ปัญหาผิวของเรานั้นน้อยลงไปได้ รวมถึงการดูดซึมธาตุเหล็กด้วยนะคะ ที่ผู้หญิงเรามักจะขาดกันแล้วสำคัญมากต่อผิวผมเล็บ ที่ญี่ปุ่นเนี่ยเขามักจะใช้น้ำส้มสายชูจากข้าวค่ะ แต่ถ้าเรามองในเรื่องของประโยชน์ของกรดอะซิติกนะคะ มันก็คือรสเปรี้ยวที่ไม่ว่าจะหมักจากอะไรก็ตามค่ะ เช่นน้ำส้มสายชูหมักจากแอปเปิลที่เราคุ้นหูว่า apple cider vinegar นะคะ เราจะทานแบบน้ำหรือทานแบบเม็ดแบบนี้ก็ได้รับประโยชน์จากกรดอะซิติกเช่นกันเลยค่ะ ที่ใครไม่ชอบจะทานแบบน้ำอยู่แล้วนะคะ ของ Cider Me Plus ตัวนี้เขาก็รวบรวมสารสกัดคุณภาพมาให้เรียบร้อยแล้วใช้แบบเม็ดแบบนี้ก็พกพาง่ายทานง่าย ไม่ต้องกลัวกรดจะกัดฟันด้วยค่ะ ที่ Cider Me Plus นะคะเขารวบรวมสารสกัดคุณภาพทั้งนั้นเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Apple Cider Vinegar เนี่ยก็ได้รับมาตรฐานระดับ USDA เลยนะคะ แล้วก็มีสารสกัดจากบุกที่นำเข้าจากประเทศฝรั่งเศส รวมถึงมี Innova Tea ค่ะ ที่เป็นนวัตกรรมจากอเมริกาด้วย รวมถึงผงสับปะรดที่ดูแลในเรื่องของระบบย่อยอาหารไปด้วยนะคะ เรียกว่าทาน 1 เม็ดก่อนอาหาร 30 นาทีเนี่ยได้ประโยชน์ที่หลากหลายเลย ที่ไม่ว่าเราจะกินแบบญี่ปุ่นหรือจะกินแบบไทยๆ ก็ต้องไม่ลืมทานอาหารให้ครบ 5 หมู่นะคะ ดูแลสุขภาพอย่างยั่งยืนและเข้าใจวิทยาศาสตร์ร่างกาย